สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
ั บ
Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยก็จัดเมนูเดี๋ยวหอยเดื่อค่ะพี่น้อง
หอยเดื่อครับหอยเดื่อโอ้ยแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อครับมื้อนี้
จัดมา
ผักก็มีผักกาดเนี่ยผัก กาดกรอบเนี่ยผักชีเนี่ยนะครับมื้อนี้ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานครับมื้อนี้ เอาตัดขมครับ <laughs> น้ำจิ้ม
มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับมา กินหอยเดื่อนำกันมื้อนี้
มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
โตลมหนาวดูมื้อนี้โพน โอ้ยเอาก้นออกจักหน่อย หม้องมันสิแงะ
บ่แหย่เดะนี่
บ่
ยามนี้บ่แหย่ปานใด
บ่เอ้าเดี๋ยวนะ โอ้ย
น้ำจิ้ม ฝีมือบ่าวกำพี่น้อง แซ่บบ่ มันเป็นรสมันมันขม ขมแต่ว่ามันบ่ได้ขมสิกลิกขมมันขมแซ่บ คืออิหยังไต่หน้า อากาศเปลี่ยนพี่น้อง คือจั่งสิเป็นหวัด <laughs> ข้อยกินแต่ทางก้นมันได้บ่
<laughs> ก็ได้
จะเอาทางหัว
ได้มา บ่แม่นข้อยก็ได้
<laughs>
<laughs> หัวตัวแฮ่งแซ่บ
เว้าพะโล้ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ทางหัวนี่มันสิขมกว่าทางก้นเดะ ทางก้นขมอยู่แต่ว่าขมอำลำแบบจั่งใดล่ะ
โอ้
นั่น <laughs> หอยเต้นนะ
โอ้ดี เอาทางก้นก่อนครับ <laughs> คำว่าหั้นใหญ่โพดครับ
หัวมันขมอำลำคักขนาดเลย
ขมแซ่บได้
แต่ขมทางก้นนี่สิไคกว่า ไคกว่าทางหัว ส่ำนี้พอกินได้อยู่ เบิ่งนี่ ส่วนนี้ มันไข่ ไข่เหลืองเหลือง มันเป็นเหลืองเหลืองอยู่ตรงนี้ มีไข่พร้อม คือจั่งอิหยังติดนี่ แม่นบ่
อืม อืม อ๋อ อืม สิว มันสิวอยู่
จั่งอิหยังอดปูดอยู่
สิวเจ้าดิ
อืม
เนี่ยมาสิเห็น
บ่
นั่งไม่ก่อน <laughs> ตอนนั่งนี่ส่ำกันพอดีครับ เมียนั่งตังนะครับ
ไข่มันเป็นหนึบๆ ดี มันมีไข่ ตรงนี้แหละของแซ่บ
ไว้ ตัวนี้หม่องนี้มันแซ่บ โอ้ มันใหญ่โพด ให้จับแน่นะครับ
หือ
เนี่ย โอ้ โอ้ เหี่ยซ้ำ
นี่ เขาเอาเฮ็ดแนวนี้เนาะ
<laughs>
โอ้ <laughs>
โอ้ เหี่ยซ้ำมัน
หัวมันจะพลอยเนาะ
นั่นพออยู่
กรุบกรุบ กรุบกรุบ แต่ว่าอย่าขม <laughs> สำหรับผู้มักขมนี่ ก็ว่าแซ่บ
ยามฝนพอดีได้ ยามฝนสิขมกว่าได้ ยามบ่ค่อยขมปานใดเด้
แม่น ยามนี้บ่ขมแฮง
โอ้ ยามฝนก็ขมก็แซ่บ แล้วแต่คนมักเลยครับ
แม่เพิ่นว่าหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่สิแซ่บกว่าหน่วยน้อย เพราะว่าหน่วยใหญ่มันจะมัน แล้วก็มันมีไข่พร้อม
สดแจ่ว สุดยอด
จั่งถึงรสบ่
นัวเด้อ
ถึงรสชาติ
จิ้มดีๆก่อน
คือจั่งสิลมแหน่สิแดดแหน่ มันละเป็นจั่งใด
เป็นหวัดนะเจ้า
เป็น อ้อ
<laughs> ลมแนวนี้ เทิงลมเทิงหนาวเด้อครับ ยามมื้อเช้ามันหนาว สวยมาเพิ่นร้อน โอ้ กินแต่ก้นมันดีเนาะ <laughs> สมน้ำหวาน <laughs> แซ่บ
เห็นบ่ เพิ่นเด็ดก้นมันออก ทางนั้นมันแซ่บ แซ่บกว่าทางหัวอีก
มันดี
<laughs>
หัวนี่ก็จะขม ขมก็พอดีล่ะแซ่บ
ปานนี้เพิ่นเด็ดตั้งแต่อันทางอันออก ทางแซ่บ <coughs> อันมักน้ำจิ้ม เป็นสิแสบๆคอ กินน้ำก่อนพี่น้อง กินก็บ่เบิด กินแต่ก้น เอาอันหัวหัวไปให้
เอามาหัวมัน
นี่ ตัวใหญ่ๆมันไข่ดี
นี่ครับ หัวมันแซ่บ
เอาบีออกซะเนาะ หม่องมันแซ่บเลยเนี่ย
เนาะ นี่ก็แซ่บคือกัน
เจ้าบีออก สิบอกหม้องแซ่บคักอยู่นี่ บ่มีรสขมโลด มีอยู่แต่อยู่สวนนี่แหละ ที่มันบ่มีรสขม
หน่วยข้าง
บางคนสิบอกว่าแซ่บนี่ก็คือ กินบ่หลายหน่วยเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นกินกับข้าวตั่ว
หน่วยใหญ่ แซ่บ เอาอยู่ตัวนี้ ตัวนั้นมันแซ่บ
นี่แหละตัวแซ่บ มื้อนี้ได้เป็นหอยเดื่อหรือว่าหอยเลื่อย บางคนมันก็เอิ้นหอยเลื่อย
แต่บ่าวกำเอิ้นหอยเดื่อครับ ตัวนี้บ่มีไข่
มันไข่ มันแซ่บ
โอ้ยเฮ้ยคน
คุยเอากัน ไข่มันเหนียวหนึบดี
นี่นะ
หยำลงแฮง
สุดยอด สุดยอดแซ่บความ <laughs> ขม <laughs> ผมมักขมนะครับ
อืม
มื้อนี้แจ่วบ่ค่อยเผ็ดปานใด ซุเทื่อมันสิเผ็ดครับ บ่าวกำอมฮ้อนครับ <laughs> อมฮ้อนแล้วเลยเผ็ดไว บ่าวกำรู้แล้วว่าอมฮ้อนมันเผ็ด ลิ้นมันบางเนาะ
ทางนี้สิได้พอแล้วเด้บาดนี้
เนาะมา
กินอีกตัวหนึ่งก่อน
เนาะ
โอ๊ย
พอแล้ว <laughs>
ดีกินไข่ ไข่มันเหนียวดี
โอ้ สุดยอดครับมื้อนี้ แซ่บครับหอยเดื่อ โอ้
มื้อนี้จัดมามันมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
จัดมาตัวใหญ่ครับมื้อนี้ <laughs> ก็แซ่บครับหอยเดื่อกินยามใดก็ได้เนาะครับเนาะ มันก็สิกินยามนี้มันสิแซ่บกว่ายามฝนครับยามฝนมันสิขมแรงยามนี้ก็ขมธรรมดาขมพอดีกินครับ
<laughs> จั่งใดบางคน บางท่านเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มักขม มันก็จะขม ขมแรง คิดว่าขมแรง
แม่นผู้คนบ่มักขมนะครับ
<laughs>
<laughs>
แต่ก็ยังกิน เพราะว่ากินนี่คือมันบ่กินหลายมันก็แซ่บแม่นบ่ล่ะ ถ้ากินหลายมันก็แฮ่งกินไปรู้สึกว่ามันสิขมไปหน้าเรื่อย มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ